สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะทุกคนวันนี้เราช่องโชคดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบกับมินนี่กัน นี่นะคะ มินิที่เราตอบกลับ แล้วนะคะก็คือ ให้สร้างบ้านตามนี้เลย โอเคค่ะ ก็คืออันนี้น่าจะไม่ใช่ห้องลับมั้ง บ้านหลังนี้เราแถมอะไรให้ก็คือแถมลิฟต์นะคะ เป็นลิฟต์นะ ออน Roblox ไปด้วย ใช่ ก็คือมีของรางวัลนะคะ ที่จะมีโอกาสได้แมวยักษ์เนาะเราก็เลยออนไว้นะคะ แล้วก็ อ่ะสามสองหนึ่งนะคะ นี่บ้านสีชมพูขอโทษที่มีสีฟ้า ก็คือพื้นเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยสีชมพูนะ แล้วก็เข้าอันนี้เลยนะคะลิฟต์นี่ค่ะ ลงมาที่อันนี้นะ เออแม่มใน Minecraft มันไม่มีเงินนะคะทุกคน มันไม่มีเงินนะ แล้วก็ไม่มีพื้นที่แล้วนะคะในห้องนี้ ความสูงสิบบล็อกนะคะ มีหมาด้วยชื่อโมจิ โมจิ โมจิ อ่ะ โมจิวิ่งตามไหมมันไม่วิ่งตาม โมจิไม่ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากนั่ง อุ้ย ลิฟต์ปักขึ้นไม่ได้อีก ดีจังเลย ใช้ได้หรือยัง อ่ะ ใช้ได้แล้ว นะคะทุกคน เอ้า ทำไมมันมีอันนี้ล่ะ อ๋อ มันอยู่ใต้บ้านนี่เอง เออเวอร์ยิตก็มีไม่รู้จักใช้ อ่ะ ขอไปแก้แป๊บนึง กลับมาแล้วค่ะทุกคนแล้วก็จะไปดูข้างบนกันต่อนะ อะไรอ่ะมันเป็นอะไร อืม ก็มีบั๊กนะคะโดนมันไปอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็ระวังหน่อยนะ แล้วก็ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสีฟ้าเพราะว่ารีบ นะ ครึ่งหนึ่งเป็นสีฟ้า ครึ่งหนึ่งสีชมพูนะคะ และเราก็สีชมพูด้วย ถังขยะนะคะ ก็ แล้วก็หน้าบ้าน เราแต่งนี้ให้ก็น่าจะชอบเลยมั้ง นะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ตัวนี้ก็คือ เราทำไม่เสร็จนะคะเมื่อวานก็คือ ค่ำแล้วนะ ที่เราทำอันนี้นะ หนึ่งทุ่มนะคะ ก็เล่นอย่างเงี้ยจนถึงสามทุ่ม นะคะ มาได้ละนั่งริมสระ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านของ โอบาไน Channel หรือว่าน้องกายนั่นเองใช่ นะคะ แล้วก็ จะต้องไปสร้างบ้านลอยฟ้านะคะทุกคน บ้านลอยฟ้า จะทำยังไงวะ บ้านลอยฟ้ากี่ชั้นนะ กี่ชั้นนะบ้านลอยฟ้า กับดักก่อนเข้าบ้าน ห้องน้ำทุกชั้น ห้องลับขอแบบซ่อนสมบัติ โอเค จัดไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ